เอาละครับผมสวัสดีครับตอนนี้นะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ๊ะวันนี้เรามาอยู่ในเกม Pocket Ants อีกเช่นเคยหลังจากที่เราไม่ได้ทำคลิปหลายวัน แล้วก็เมื่อกี้เห็นไหมว่ามันจะมีกิจกรรม ที่มีสับปะรดโผล่เข้ามาในเกม นี่แหละผมจะมาพูดถึงกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนี้ก็คือ ช่วงเนี้ยเกมมดมันก็นอกจาก อัปเดต ตัวแปลงผักแล้วใหญ่ๆนะก็ไม่มีอะไรอัปเดตเลยแล้วก็แจกแมลงแต่แจกก็แบบ ไม่ค่อยได้แจกอะไรสักเท่าไหร่นะคือแจกอะแต่ว่าเป็นกิจกรรมแจกอะแต่ว่าถ้าอยากได้จริงๆอะก็ต้องเติมอะถึง จะได้แมลงอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเนี่ยกิจกรรมที่จะมาถึงเนี่ยก็เป็นกิจกรรมใหม่ซึ่งจะเป็นแมลงอีเวนต์ตัวใหม่ที่จะมาแจกในเกมเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นกันว่าชื่อกิจกรรมมันคืออะไรรายละเอียดต่างๆมันก็คงจะเดิมๆแหละฮะ ก็ กิจกรรมนี้ชื่อว่ากิจกรรมหน้าร้อนหรรษากำลังจะมาก็คือกิจกรรมหน้าร้อนกิจกรรม summer อะไรอย่างงี้มั้ง แต่มันก็ใกล้จะหมดหน้าร้อนแล้วนะเนี่ยแต่ทำไมเพิ่งจะมีกิจกรรมหน้าร้อนก็ไม่รู้ รายละเอียดกิจกรรมจะมีดังนี้นะครับผมวันที่18ถึงวันที่4นะ แล้วก็กิจกรรมเนี่ยจะมี สับปะรดปรากฏทางตอนเหนือของรัง ก็เหมือนกิจกรรมอื่นๆที่ผ่านมาก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรสิ่งของของกิจกรรมนั้นๆปรากฏขึ้นมาบนแมป แล้วก็ให้เราไปเก็บเอาแต้ม ในกิจกรรมนี้สิ่งของที่ปรากฏขึ้นมาก็จะเป็นสับปะรดนั่นเองนะฮะ จะอยู่ได้แค่24ชั่วโมงหลังจากกดซอสเหมือนเดิมเด้นะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง เล่นง่ายๆสำหรับคนที่เคยเล่นมาแล้วหลายกิจกรรมก็น่าจะเข้าใจ แล้วก็เก็บแต้มกิจกรรมเพื่อเรียกแมลงพิเศษตัวใหม่แน่นอนครับผมทุกๆอีเวนต์ใหม่ๆเนี่ยจะมีแมลงตัวใหม่ ให้เราได้จับมาเล่นกันแล้วก็แมลงตัวใหม่ที่เกิดขึ้น ทุกๆครั้งที่มีแมลงตัวใหม่เกิดขึ้นมามันจะโหดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆซึ่ง คราวนี้ผมว่าแม่งจะเป็นแมลงอะไร มันก็คงจะโหดมากๆแน่ๆ ต้องคอยดูแล้วก็ในช่วงกิจกรรมนะครับผมเราจะได้รับรางวัลล็อกอินเข้าเกมก็คล้ายๆ Daily Login แต่รางวัลก็จะ พิเศษมากขึ้นกว่า ล็อกอินเข้าเกมปกติที่ทุกวันนี้เราก็ได้อยู่แล้วนะเวลาล็อกอินเข้าเกม เราก็ได้ของ Daily Login อยู่แล้วแต่ว่า เวลามีกิจกรรมอันนี้เนี่ยก็จะได้ของเพิ่มเติมเข้ามาอีกลดเวลาการเกิดของสิ่งของต่างๆดังนี้นะครับผม มดแดงเนี่ยจาก12ชั่วโมงจะเหลือ6ชั่วโมงนะฮะแล้วก็ฟาร์มเพี้ยจาก6ชั่วโมงจะเหลือ4ชั่วโมง สามารถเก็บแต้มได้ ด้วยวิธีดังนี้ก็ กำจัดมดแดงก็200แต้มมาแหละนะเก็บน้ำผึ้งจากฟาร์มเพี้ยก็ตัวละ1แต้มเก็บลูกเอคอนลูกละ25แต้ม นะฮะเก็บชิ้นส่วนสับปะรดก็ชิ้นส่วนละ1แต้ม ได้ฟีโรโมนจากการต่อสู้1แต้มต่อ1ฟีโรโมนดูโฆษณา1โฆษณา1แต้มประมาณนั้นนะครับรายละเอียดกิจกรรมของ กิจกรรมที่จะถึงนี้ของ patch ที่จะถึงนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะ ใครที่เคยเล่นกิจกรรม อยู่แล้วใครที่เคยเล่นเกมมดอยู่แล้วก็น่าจะเข้าใจแล้วแหละนะ ว่ากิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนแล้วเราต้องทำอะไรบ้าง สำหรับคนที่เคยเล่นผ่านมาหลายกิจกรรมแล้วแต่สำหรับผู้เล่นใหม่ก็ รอดูวันที่18นะว่า กิจกรรมเนี่ยมันจะเป็นยังไงสนุกสนุกนะเวลามีกิจกรรมมาในเกมมดเนี่ย ผมค่อนข้างที่จะสนุกเข้ามาเก็บแมลงตัวใหม่ๆผมก็อยากรู้เหมือนกันว่า มันจะมีแมลงอะไร ให้เราเล่นเป็นแมลงตัวใหม่ของเกมนะฮะ เดี๋ยวเราต้องคอยติดตาม ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรทำแล้ว เดี๋ยวจะไป PVP เล่นๆ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำคลิปเลยครับเพราะว่า ไม่รู้จะทำคลิปอะไรอะเอาจริงนะ คือผมก็ไม่รู้ว่าเกมมด เนี่ย จะเล่นอะไรให้คุณผู้ชมดูวะ มันไม่มีอะไรให้ผมเล่นอะคือมันก็มีแหละแต่ว่ามันก็เดิมๆอะ เนี่ยให้ผมเข้ามา เก็บ มดแดงแล้วก็ไป PVP อะไรเงี้ยเดิมๆอะ ไอแปลงผักแปลงเผือกอะไรเงี้ยก็ไม่อัปเดตอะไรใหม่สักทีก็มีแค่เนี้ยอยู่อย่างเงี้ย ผมก็เลยแบบไม่รู้จะทำคลิปอะไรแล้วทำเกมอื่นก็ไม่ค่อยมีคนดูอะนึกออกปะ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะทำเกมอะไรลงอะไม่ค่อยได้เล่นเกมอื่นอะ ก็ นั่นแหละ ก็ดีเหมือนกันช่วงนี้ที่เกมมดนะมีกิจกรรม ใหม่มา ก็ว่าจะทำคลิปในแนวอื่นๆบ้างแต่ก็นึกไม่ออกอะครับผมว่าจะทำคลิปในแนวไหน นะ นึกไม่ออกเลย ทำคลิปแบบ ร็อกอะไรอย่างงี้ไหมเดินพูดอะไรเงี้ย <laughs> นั่นแหละ ผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงคลิปเหตุผลที่ไม่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่ามันตันอะ เล่นเกมก็ ผมไม่ค่อยได้เล่นเกมอื่นเลยนะถ้าไม่เล่นเกมมดอัดคลิปเนี่ยเกมอื่นผมก็แทบจะไม่ได้เล่นเลย ไม่รู้จะเล่นอะไรด้วย คือแบบ เกมที่เล่น มันก็แบบ เอามาอัดไม่ค่อยสนุกอะ อย่างผมเล่นอะไรวะ อย่าง ผมเล่น เกม survival.io อะไรเงี้ย นึกออกไหมมันเอามาอัดมันก็ไม่สนุกอ่ะ มันถ้าเล่นอ่ะถ้าผมเล่นให้สนุกอ่ะมันสนุกผมเล่นฆ่าเวลาอะไรเงี้ยมันสนุกแต่ว่าพอเราเอามาเล่นแล้วอัดคลิปอ่ะมันไม่ค่อยเหมาะกับการอัดคลิปสักเท่าไหร่มันไม่ค่อยสนุกในการทำคลิปเกมพวกเนี้ย มันสนุกในการที่เราเล่นเพื่อคลายเครียดแล้วก็จบไป อะไรแบบนี้ซะมากกว่านะ และช่วงนี้เกมมาใหม่ๆก็ไม่ค่อยมีอะไรให้เราน่าเล่นเนาะ เบื่อจัง <laughs> ก็รอวันที่18นะวันนี้ก็วันที่เท่าไหร่15แล้วเนี่ย อีก3วันน่าจะเป็นวันศุกร์ปะ อังคารพุธพฤหัสศุกร์โอเคน่าจะวันศุกร์แหละ วันศุกร์ก็น่าจะได้ดูกิจกรรมดูแมลงตัวใหม่กัน โอเคครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ลาไปก่อนแล้วกันถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไปติดตามรับชมวิดีโอใหม่สำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบาย